นะและยังมีครอบครัวของคุณสมพรค่ายคำพี่น้องทางกกอกห้วยกอกเข้าใส่หัวเด้อนางทองมีวรกันพี่น้องทางกุดฮูอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุจ้าทางคณะกรรมการได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเขียนรายชื่อรายนามให้ฮอดจอดถึงนะครับส่วนโรงทานนะครับตามประกาศสิบโมงเป็นต้นไปเดี๋ยวทางกองอำนวยการจะลั่นนะครับเตรียมความพร้อม
สิบ สิบโมงนะคะแจกโรงทาน
คนที่จะมารับศรัทธาจากโรงทานเตรียมเข้าแถวทั้งหมดต้องจัดแถวเฮ้เอาค่อยเปิดเด้อเออบอกแม่ว่าหยุมกัน
อือหือ คน คนเยอะพอประมาณแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
เออผมอยากให้เป็นภาพแบบนั้นไปทุกหมู่บ้านบ่าวโกเบศกสิประกาศแบบนี้นะครับให้จัดแถวคือนักเรียนนะครับสิเป็นสองแถวสิเป็นสามแถวหรือจะเป็นแถวเดียวก็ให้พร้อมนะครับบ่เอาประเภทแบบหยุม
อือหือ มีอะไรบ้าง ไปดูก่อนนะมีอะไรกินบ้างนะคะ
ลงทานยังบริแจกยุ้มบางเพื่อเล็บไปขูดเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเลือดแตกเลือดแตนเอออันนี้ก็เป็นข่าวมาแล้วฉะนั้นแล้วนะครับให้รับแบบงามๆให้เอาแบบสวยงามนะครับแบบแสดง
ธรรมสัญจร มีอะไรบ้าง มีอะไรเนาะเขาแจกอะไรเนาะตรงนี้
เยี่ยมเนาะพี่น้องยังไม่บอกแค่หนึ่งร้อยบาท
ถือว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้นะ
ขอโทษขออภัยเด้อขอให้
มีอะไรขายมั่ง
กุศล อนุโมทนา ท่านคุณสารนางประทุภาพี่น้องบอกให้ทอง
โอ้ ทีมงานทีมงานบ้านเรา
ห้าสิบบาทนะครับแล้วก็จะมี
ตาโทรแจกเอาไปเด้อ
แล้วก็
อ้าวจ้า
ข้าวจ้า
จ้า
ขนมเปียเด้อหนึ่งร้อยบาททองมาเป็นของเยอะจนเป็นของคุณพรคุณชายของครอบครัวลูกหลานแล้วก็มีคุณชายหนึ่งร้อยบาทของครอบครัว
ขอบคุณหลายๆ ส่วนมากก็จะมีแต่
นะ
ผู้สูงวัยนะคะแล้วก็เด็กๆเนาะค่ะ
บอกอนุการได้
วัยรุ่นก็จะหายากสักหน่อย
ภาวนาเอาได้ให้ได้โดยร่างการปรารถนาจากเจ้าคือตัวตาห้าพิมพ์ใส่น้ำไหลเท่าที่ตาสัจจะไฟที่หินต้องพิมพ์ใส่น้ำสิไหลเท่าแม่นบ่มีสิบสิ่งบ่หันเท่าตัวปลาสิบลูกอาบ่ปลาน้องทางกกส้มโฮงพร้อมครอบครัวลูกหลานหนึ่งร้อยบาทนะคุณสมบัติไปใส่ก็ให้มีสมบัตินะครับเป็นครั้งที่ห้า
กับข้าวกับน้ำนะคะ เดี๋ยว ไปทำบุญก่อนดีกว่า ทำไม่เยอะทำเรื่อยๆค่ะ ทำบุญก่อนค่ะทำบุญก่อน ใช่ค่ะ โรงทานคนกำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะ
หลังจากที่ ได้ไปทุกตำบลในเขตอำเภอกุสุมาแล้วนะพี่น้อง
ป้า เบิ่งสังเกตมีแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เด็กน้อยนะคะเบิ่ง
ทานสาสี่สิบบาทแล้วก็ยังมีนางสอน
เด็กน้อยเต็มเลยนะคะโอ้วันนี้มันศูนย์รวมเด็กๆนะคะนี่
พิดาประโรนพี่น้องทางบ้านดอนบุญเด้อ
แล้วก็ศูนย์รวมสวนะคะ
ร่วมเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญน้ำแหน่เพิ่นบอกว่าให้ได้ขึ้นสวรรค์สักดาวดึงมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ยังมีครอบครัวของคุณณัฐวุฒิ
ที่นี่คือบ้านโพนทองอำเภอ อำเภอกุสุมานตำบลปฏิพิสารโอ้เว้าสับกันเนาะ โอ้เด็กๆได้อะไรบ้างเนาะ
อินทนาถนะครับพร้อมครอบครัวลูกหลานอีกห้าสิบบาทอนุโมทนาสาธุเด้อ
ยังไม่ได้สักพักคนโน้นละค่ะ เด็กๆเยอะเลยอะค่ะ
จอดถึงเป็นบุญเป็นกุศลนะครับด้วยความหักความเมตตาด้วยความศรัทธาจากบวรวัดบ้านโรงเรียนพี่น้องกำลังไหลมาเรื่อยๆสักครู่หนึ่งเดี๋ยวสิมีหลายหมู่บ้านต้นกันวิเศษจากครอบครัวของ
โอ้ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา เด็กๆค่ะ เซอร์ไพรส์มากเลย โอ้มาเต็มคันรถเลย
คุณยายรพินนายรพินภูมิสันเทียอีกสองร้อยบาทมารับส่วนบุญส่วนกุศลให้เพื่อนน้ำแน่
อันนี้มาจากตำบลกุสุมานนะคะนี่ เต็มรถ คุณแม่คุณแม่ทั้งหลายนะคะ
ได้รับแล้วก็อย่าไปรูปไปเกาะไปแก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วก๋วยเตี๋ยวนะคะนั่นเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เจ้าวาดอาจารย์เพนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทวัด
มาถึงแล้วก็
อ่าอันนี้เปิดโรงทานแล้วนะคะสิบโมงแล้วค่ะ
น่าจะได้เวลาเปิดเอาเปิดทำการเลย
เออเปิดทำการแล้ว
อนุญาตให้เปิดแล้วก็
เปิดเลยเด้อบานนี่
เต็มที่เลยลงไหนที่มาแล้วก็ถ้าลงไหนหมดก็ออกเด้อลงใหม่จะได้เข้าไปได้เพราะว่าพื้นที่มันก็ง่ายจะ
เปิดโรงทานแล้วค่ะ อันนี้เป็นวัดเล็กๆนะคะไม่ได้ใหญ่นะ
แคบนิดหน่อยก็ อปพรดูแลหน่อยเด้อลงลงปุ๊บให้ออกเลยเด้อ ช่วยดูหน่อยรปภข้างหน้านะ นี่รถมันติดอยู่ข้างหลังเนี่ยยาวเหยียดเลย
โอ้คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ
ดูหน่อย
จากมาจะทางไหนแล้วบัดนี้
เออ ดูหน่อยเด้อพปรถ้าถ้าเต็มถ้าลงปุ๊บให้ออกเลยติดยาวไปถึงข้างนอกแล้วเออดูหน่อยเจ้าค่ะ
โอ้คนหลายแล้วเริ่มหลายแล้ว
เออ เบิ่งแยงใส่กันเด้ออปปรเฮาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยคุณแม่
ฉะนั้นแล้วก็ ดูแล ดูแลความเรียบร้อยหน่อยเออ
สบายดีจ้าสบายดีก็บุญพระกูตุ้งตุ้ง
เออ สำหรับรถที่มาแล้วเนาะเออสำหรับที่ไม่ใช่โรงทานนั่นไปจอดอยู่หลัง
บ่มื่นงอกมาตาบุญแน่ ได้เงินหมื่นพร้อม
ศูนย์เด็กเล็กอยู่ด้านหลังจะมีอปพรคอยบอกท่านอยู่ด้านหลังเด้อ
โอเค คักนะ โอ้วันนี้แดดนะคะนี่
อ่าเบิ่งแยงซอยกันเด้อเฮา
แดดร้อนนะคะวันนี้
เออเอา
สีหมู่เก้าปัจจัยอีกหกร้อยบาทกับอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลครับน้ำจิตน้ำใจใส่ศรัทธาพี่น้องหลั่งไหลมาครับตอนนี้บรรยากาศโรงทานขอให้เป็นระบบระเบียบขอให้เข้าแถวเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาถ้าผู้ใดบ่เป็นระเบียบนะครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบ่ต้องแจกอันนี้เว่าตามซึ่งเว่าตามซึ่งนี่ละเนาะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับบ่ให้แย่งกันได้ให้ได้บุญได้กุศลให้ได้กินน้ำกันนะครับบางคนบอกว่าคนกินอิ่มก็อิ่มพอท้องสิแตกคนหิวก็หิวพอตายบ่เอาพี่น้องเอ้ยฉะนั้นแล้วอิ่มก็อิ่มน้ำกัน
ดูแลคงไม่เหลือถึงเราหรอก เอาเอาเอาเด็กน้อยเด็กน้อยอุ้ยกระเป๋าบักใหญ่เลย โอ้ยมีถุงใส่ด้วยควรนะกระเป๋า ป้าตัว เอาเอา อ่าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันค่ะได้ทุกคนนะคะ อย่าแย่งกันเนอะ
นะครับสุขก็สุขน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับอนุโมทนาบุญไปยังวัดป่ามหาพรหมมหาพรหมนำโดยพระอาจารย์เนตรน้อยนะครับปัจจัยหนึ่งพันห้าร้อยบาทและยังมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเป็นเจ้าภาพข้าวเหนียวหนึ่งกล่อง
ปีที่ผ่านมามาดามโพแจกเงินนะคะ คือแบบว่าวุ่นมากเลยค่ะ ปีนี้งดนะคะคือไม่แจกอะค่ะปีนี้
น้อง น่องไก่ทอดนะครับห่อหมกเครื่องในไก่ด้วยอนุโมทนาสาธุเด้อกราบขอบพระคุณนะครับทางวัดป่ามหาพรหมนำโดยพระอาจารย์เนตรน้อยกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคณะญาติธรรมนะครับพี่น้องทางบ้านเสาเล้าด้วยนะบาทคุณทองอินการนนหนึ่งร้อยบาทคุณ
ปีนี้มาให้กำลังใจคนแจกอย่างเดียวเลย ไปทางโน้นก่อนนะ โอ้เด็กๆป้าชุดงามจัง
พรนภินนะหนึ่งร้อยบาทคุณชวีวันหนึ่งร้อยบาทผู้ช่วยสมภารหนึ่งร้อยบาทเป็นปัจจัย หนึ่งพันสามร้อยบาทพี่น้องทางบ้าน
โอ้กระเป๋าเป้ใหญ่ ต้องมีกระเป๋านะคะทุกคนแต่ละคนได้มีกระเป๋าเท่านั้นเลย
เสาเล้าเด้ อนะครับอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับแม่นะมันยืนมันยืนเด้อนะครับบางเทื่อบริเลียวเบื้องหน้าบ่ทบบ่ท่านขอโทษโปรดอภัยอ่ย่าให้บาปอย่าให้
นะ มาดามโมโพก็มีค่ะกระเป๋าที่เดิมนะ นี <laughs> ที่เดิม
หลงละเนาะบางเทื่อบางทีทางคณะกรรมการ
อะไรก็หมดหมดเนาะ
นิ้วผู้ใดก็อยากได้ผู้ใดก็อยากเอาฉะนั้นแล้วได้ทุกนะครับพี่น้องได้ทุกสุขคน จากสายครับ จากภูลังกานะครับจากพระอาจารย์ปอนะครับเป็นป้าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาไปแจ้งเถอะเด้อ
สิริมงคลเนาะเป็นป้าย
ว่าบูจะตัว
สีนะครับพี่น้องผู้ใดมาเห็นบุญจะแจกให้เพิ่นเด้อจากภูลังกานะครับอธิษฐานประกาศให้ด้วยนะครับเดี๋ยวส่งมาเรื่อยๆนะครับอ้าวตอนนี้หลั่งไหลมาเรื่อยๆด้วยน้ำจิตน้ำใจใส่ศรัทธาพระพนมพี่น้องสวัสดี
เยอะเยอะเหรอ อีกนานเลยเนาะ เอาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
จากชาวพนักกิจอำเภอกุสุมาคนสวยเนาะเดี๋ยวผมบอกรายชื่อรายนามนะครับในการในการชอ
ใส่กระเป๋าเลยพี่น้อง เออ แอดบอก โอ้
ชาวพนักกิจอำเภอกุสุมาของเรา หรือว่า ตุ้ย ลงเสียชีวิตก็สามารถที่จะไปชาปนกิจกุสุมาของเราเพราะว่าที่สวยสดงดงามนะครับ ป้าที่แม่ก็
บาดแย่งกันแย่งกัน
สจเด้อนะครับท่านสนับสนุนท่านสสของเราท่านสสชาตรีราพงศ์สสสกลนครเขตสองประชาธิปัตย์สองพันบาทขอบพระคุณเด้อท่านสสเด้อนะครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ
โอ้ย กำลังชุลมุนนะคะเด้อโอ้ยตายแล้ว
สมัยหน้าอีกเด้อพี่น้อง นะครับขอบพระคุณเรานะครับ
ลึกไหมล่ะ
ร่วมกันเป็นท่านกิจกรรมเป็นการให้สองพันบาทอันนี้ที่บาทนะครับคุณท่านสสตรีมีชื่อว่านะครับนำสุวรรณทีมงานเราให้เบิ่งสมือนี้คนหายใหญ่เป็นตูแล้วนะครับเป็นคนของประชาชนไปทุกหม่องนะครับบ่ได้ไปเพิ่นก็ส่งเลขาผู้ช่วยเพิ่นไปเนาะเอ้ยเนาะ
โอ้ยตายละ
พ่อกันทุกเรื่องท่านสสชาติให้ความหักความแพงกันนะครับเอาเป็นแถวเป็นแนวลูกเป็นแถวเป็นแนวเด้อเป็นแนวอย่าลืมสวัสดีครับคุณแม่เอานำจิตนำใจใส่ศรัทธาหลั่งไหลมาเรื่อยๆพี่น้องทางบนสวรรค์นะครับอนุโมทนาบุญไปยังนครพนมนะครับปัจจัยต้นการพิเศษ
แล้วเขาจะ ตายตายตาย น้ำน้ำค่ะ โอ้ยอมเลย
สองพันหกร้อยสามสิบ บาทเป็นบุญเป็นกุศลนะครับตอนนี้ท่านสจธนศักดิ์ได้ต้อนรับท่านสสชาตรีราพงศ์นะครับหรือว่าบ่าวติ๋วผู้สวยของเพื่อนได้ไปพ่อพี่พ่อน้องนี่คือ
อ่าฝั่งโน้นต่อนะคะฝั่งโน้นเลยนะคะ
ขวัญใจประชาชนนี่คือตัวแทนของพี่น้องสกลนครเขตสองนะครับชาตรีราพงศ์สสของเรา
คณะแจกก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ
ลงบลูโบไลมีที่เพื่อน
มาเรื่อยๆค่ะวันนี้มาเรื่อยๆนะคะ
คือชาวอำเภอกุสุมาเขตสองของพวกเรายามสุขยามทุกข์กลับมาเบิ่งมาเยียงขอบคุณท่าน
โอ้บางคนแบบกระเป๋าตุงเลยนะคะ ต้องมีกระเป๋าทุกคนเลยนะคะไม่มีกระเป๋านี้ไม่มีอะไรใส่นะคะ
ส ส ชาตรีล่าพงศ์อ่านะครับสมัยหน้าสมัยต่อไปกันเอาให้ความไว้วางใจเพื่อนกันแล้วกันกันแล้วกันนะครับเอาลังไหลมาเรื่อยๆมานั่งที่เด้อคุณแม่คุณพ่อนะครับคุณป้าคุณยายนะด้วยความงดงาม
มีเป้เลยค่ะ เป้ใหญ่ๆ มีถุงปุ๋ยใส่ด้วย
พี่น้องครับจิตใจอันบริสุทธิ์จิตใจอันงดงามมือนี้
โอ้นั่น อันนี้ต้อง
บินบุญใหญ่อีหลี
อันนี้ใส่ถุงปุ๋ยมาเลยใช่ไหม
หลั่งไหลมาปะ เสียงอีสานไปคำกระโบสั่งพี่น้องเอ้ยนะครับจุงมือลูกจุงมือหลานสองประตูสองฝั่งกั้นเข้ามานะครับเราไม่มีบัตรนะครับไม่มีบัตรไม่มีการซื้อตั๋วแต่เรามีการชำระบุญนะครับเพื่อร่วมเป็นสะพานบุญในการเทศธรรมะสัญจรมาแล้วจ้าขอบคุณคุณแม่นะครับโอ้ยแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อนี่กระต๊อกกระตาเอาขนมมาแจก
เอาถุงปุ๋ยมาเลยนะ โอเค โอ้ ดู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  โอ้โหกระเป๋าใหญ่มากเลย โอ้โหกระเป๋า เต็มเลยค่ะ โอ้ กระเป๋าใหญ่มากเลยอ่ะ
นะครับโรงทานทางพุ่นทางที่ถ้าโรงทานใดเอามาทางกองอำนวยการที่ได้สิบหกชั้นฟ้าเหาซ้ำ
โอ้ เอาเอา
อ่าลองเอามาซิมเบิ่งเนาะเออผู้ใดมีแนวกิน มาแล้วแม่ต่อยนะครับอยู่ทางอ่าไม่ได้ก่ออยู่บ่ เสียงท่านสั่งอยู่บ่ เออทางใดนะครับ บุษมานเนาะนะครับน้ำตาสั่งคุณแม่ รัตนานะครับสาธุเด้อพร้อมครอบครัวลูกหลานร่วมเป็นต้นการพิเศษปัจจัยแปดร้อยบาทนะครับอนุโมทนาขอบคุณคุณแม่สายรักใจดีสุขภาพแข็งแรงและก็ยังมีโรงทานข้าวกล่องหมูผัดเอ้ยหาคนมาซอยหลายๆเด้อนะครับคุณพี่สุริยาไปใส่เนาะปกติคุณพี่สุริยาจะร่วมด้วยช่วยกันในการเขียนในการจด พี่น้องครับหลั่งไหลมาเรื่อยสวัสดีครับโอ้ยนะครับโบทกโบทันสิบนิ้วเฮ้อ
นี่เข้าแถวเอาอะไรเนี่ยเต็มเลยนะคะนี่
เออ เอา เอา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 ไปเห็นบุญก็มีคนจกเอากระเป๋าเจ้าของเนาะนะครับเอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสาธุสาธุครับคุณพ่อใหญ่ธงชัยประเทพานะครับพร้อมครอบครัวลูกหลานอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนี่แหละนำจิตนำใจใส่ศรัทธาบ่ทงบ่ท่านสิบนิ้วของคณะกรรมการยกจอก
แจกดีโดนะคะ
จอกก่อเด้อแดดแน่ฝนแน่นี่แหละความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินกรรมการของเฮาบ่มีห่มใหญ่ๆเนี่ยบอกกลางทั้งหน้าเติงเครื่องให้สายบุญของเฮาได้ยืนเออตากแดดจังน้อยนึงก็พอเป็นอย่างนะแม่เนาะนะครับรับวิตามินซีไป
อ่า เดี๋ยวดู
สักเล็กน้อยนะครับอนุโมทนาคุณยายแม่น้อยนะครับยายแม่น้อย
เนี่ยนะคะดูตรงนี้ก่อนนะ แจกอะไรเนาะ
นนทชัยพร้อมครอบครัวลูกหลานพี่น้องทางหนองเค็มสาธุครับสาธุครับใจเย็นด้วยแม่เด้อสิบนิ้วบ่าวโคเบศกับยกแทบตักนะครับใจเย็นๆสักเล็กน้อยครับ
ตายแล้ว เบาได้เบาค่ะ โอ้ยแป๊บเดียวหมดมาไม่ทันเลย
แย่งกันเห็ดบุญแย่งกันขึ้นสวรรค์นี่คือน้ำจิตน้ำใจใส่ศรัทธา
วันนี้มีอะไรก็หมดนะคะเนาะ
จากพี่จากน้องนะครับเห็นความกรุณาเห็นความ เห็นความสะอาดสดใสบริสุทธิ์บุญบริสุทธิ์ของพี่น้องสุขุสุคนและผมดีอกดีใจกับพี่กับน้องนะครับ
หมดแป๊บเดียวอ่ะ
คนหลั่งไหลมาเรื่อยๆนำจิตนำใจพี่น้องครับผมอยากให้เห็นบรรยากาศพี่น้องไปรับศรัทธาโรงทานเต็มอาญะอ่าหลับแล้วยกใส่เก้าเท่าใส่หัวทุกจ้าขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาให้เพิ่นในเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเจริญขอบคุณเด้อท่านนายกอันสามั่นทองเด้อสองพันบาทอนุโมทนาขอบคุณขอบคุณท่านนายกอยู่ดีมีแห้งทางการตั้งใจตะวันนะครับความหวังทุกความมีสุขอีกแล้วพี่น้องครับอนุโมทนาบุญไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิไพศาลโดยการนำของ
โอ้ยตรงนี้เข้าแถวยาวเลยนะคะนี่ ดีโดนะคะ ขอโทษนะคะ โอ้ยเนาะ โอ้แล้วก็ตามเนินแหละ ใจเย็นใจเย็น พี่น้องเอ้ยใจเย็น โอ้ยสงสารคนแจกเด้
นายกวันสามั่นทองนะครับเป็นต้นการเกษตรมีทั้งคณะผู้บริหาร
โอ้ยเนาะ
นะครับกองงานศึกษากองช่างกองสวัสดิการสำนักสำนักรัฐนะครับกองช่างกองปลัดรองปลัดนะครับพี่ตุ้มพี่โก้รวมแล้วเป็นปัจจัย
มีทุกอย่างก็หมดทุกอย่างนะคะวันนี้ มีอะไรฮะบัดนี้
เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบบาทอนุโมทนาสาธุเด้อองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิไพศาลโดยการนำท่านนายกบัญชามั่นทอง
อ๋อ อ่ามีอะไรอีก
เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบบาท ดีมีเฮงนะครับตั้งห้องผู้โรงเรียนนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มาดามเมืองโพว่าจะมากินโรงทานซะหน่อยไม่กล้าเลยค่ะ
เอ้ยมันยืนเด้อทีมคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิไพศาลอนุโมทนาบุญต้นกันพิเศษครับวัดโพชัยบ้านแสนพันนะครับเก้า
ไม่กล้ารับเลย โอ้ยผู้คนมาจากทางไหนเนี่ยจากหมู่บ้านที่เงียบเหงา
ตำบลเนาะ วัดโพชัยเพราะอันนี้เป็นวัดโพชัยเป็นวัดกลางครับวัดกลางของเจ้าคณะตำบลนะครับอันนี้วัดโพชัยบ้านแสนพันนะครับต้นการพิเศษตำบลจานอำเภอกุสุมานนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทกราบขอบพระคุณวัดโพชัยบ้านแสนพันตำบลจานครับเป็นปัจจัยหนึ่งพันสองร้อยบาทขอบพระคุณมากมายก่ายกองครับ พี่น้องครับที่นี่บ่าวกุ๊กเอกโบยอมแพ้พี่น้องเด้อสายบุญเด้อมาเรื่อยๆก็สู้เต็มที่นะครับเออเพราะว่าเป็นวัดท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ดื่มยกดื่มเบื่อดื่มตายบ่าวกุ๊กเอกก็สู้นะครับต้นการพิเศษจากกรุงศรีนะครับบ้านกรุงศรีหนึ่งพันบาทอนุโมทนาสาธุเป็นปีที่สองนะครับวัดบ้านกุสุมาสองพันสองร้อยหกสิบบาทวัดโคกอ่างนะครับวัดบ้านโคกอ่างโคกอ่างร่วมเป็นต้นการพิเศษหนึ่งพันบาทอนุโมทนาสาธุครับหมู่สามโพธิไพศาลสองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทวัดสิริมงคลนะครับพี่น้องทางโคกม่วงนะสองพันหกร้อยยี่สิบบาทพระครูทรงพิกลขันติธรรมบ้านกกสมงหนึ่งพันห้าร้อยบาทวัดลาดบางดีห้วยกอกหนึ่งพันบาทวัดโพสีบ้านโพแดงสามพันบาทนะครับวัดบ้านเมืองเก่าหนึ่งพันสามร้อยบาทวัดลาดบางรูนะครับผู้บาโนหนึ่งพันบาทแล้วก็ยังมีวัดสามัคคีเทวนารามพี่น้องทางหนองผือนะครับหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทวัดภูชัยนาเพียงใหม่หนึ่งพันบาทวัดกรุงศรีนะครับหนึ่งพันบาทกราบขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุเด้อนี่ล่ะครับแล้วก็วัดสถิตธรรมคุณหนึ่งพันห้าสิบบาทโคกสะอาดวัดโพชัยนาเพียงเก่าหนึ่งพันยี่สิบบาทบ้านโพนม่วงนะครับสองพันห้า
ขอสิตาม
สองพันห้าสิบหก ห้าสิบสตางค์อนุโมทนาสาธุครับวัดสามัคคีศรีดารามบ้านขาไก่สามพัน
แถวเดียวแถวเดียวค่ะ คนแจกบอกว่าแถวเดียวนะคะ
สามพันสี่ร้อยบาทกราบขอบพระคุณครับพี่น้องทางบ้านกุดโฮหมู่สี่หนึ่งพันหกร้อยสิบบาทวัดป่าพัฒนานนรุ่งเรืองนะครับ
เออเข้าแถวนะคะทุกคน
หนึ่งพันบาทเนาะนี่เนาะแล้วก็ยังมีอนุโมทนาบุญวัดบ้านโพสีโคกสะอาดโคกสะอาดบอกครับโคกอ่าง เนาะทางหมู่สิบสองนาโพนะครับหนึ่งพัน
โอ้
บาทแล้วก็วัดป่าบ้านคุณศรีหมู่เก้าหกร้อยบาทวัดป่ามหาพรหมนำโดยพระอาจารย์
<laughs>
เนตรน้อยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทวัดนาจันทร์บ้านนาสารภูลังกาห้าพันหกร้อยแปดสิบบาทกราบขอบพระคุณนะครับวัดโพธารามกุสุมาน
มาดามเมืองโพก็ถึงเวลาต้องกลับแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
สามพันบาทต้นกันพิเศษเด้อวัดหนองบัวสร้าง
โอเคนะคะ สรุปแล้วไม่ได้กินอะไรเลยนะคะว่าจะมากินโรงทานสักหน่อย
สองพันสองร้อยห้าสิบสองบาทหมู่บ้านรักษาศีลห้าเด้
ไม่ได้ค่ะ คนเยอะค่ะ ไม่อยากแย่งนะคะ
นะครับพี่น้องทางหนองบัวสร้างก็ได้เนาะวัดบ้านสนามบินนะครับหมู่แปดอุ้มจานห้าร้อยบาทแล้วก็ยังมีวัดจันทรังสีบ้านบางพัดทอหนึ่งพันห้าสิบเจ็ดบาทอนุโมทนาสาธุวัดจันทรังสีวัดศรีลำดวนคือกันนางขอท่านเศรษฐี
เดินทางกลับก่อนนะคะ อืม แล้วมีก๋วยเตี๋ยวค่ะ เดิน กลับก่อนดีกว่านะคะ
คงบ้านงิ้ววัดศรีลำดวนนะครับ
อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทกราบขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุโอ้ได้การได้การอปพรขอบคุณ
แถวยาวน่าดูเหมือนกันนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้ว
อสตร เอฟ ซี ทาง Facebook อ่าจัดจัดได้ลูกพี่จัดเลยอสอสตรบอก
ไปแล้วกลับแล้ว ขออนุญาตกลับกันบัดนี้
ต้นเรา เออนะครับขอบคุณขอบคุณทางบ้านบ่อบางแกด้วยนะครับเป็นต้นกันพิเศษหนึ่งพันบาทอนุโมทนาสาธุ
คลิปนี้มาดามเมืองโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพ
พี่น้องเอ๋ยคึกคักคึกคืนตื่นเต้นตกใจพี่น้องมาหลาย
ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ
นะครับมื้อนี้สิเป็น คณะอย่างต่างก็ติดตามเนาะพี่น้องนะครับเปรียบเทียบได้ศิลปินภูไทยวีรพงษ์วงศิลป์ หรือจะเป็นบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าจะเป็น
นี่รถมาดามเมืองโพนะคะ
หมอลำหมายเลขหนึ่ง
มามอเตอร์ไซค์นะคะ ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์นะคะ
ป ฐมบันเทิงศิลป์หรือว่าจะเป็น
รถจอดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
วงระเบียบวาทศิลป์พี่น้องจากก็ติดตามกันแล้วกันว่ามื้อนี้สิเป็นเรื่องอย่างในเทศ ธรรมาสหรือว่า